สวัสดีวันที่187 <laughs> งงดิกูผมหายไปไหน คลิปนี้ เพื่อนๆตัดผมให้เมื่อคืน แล้วก็แบบซอยแล้วมันเหมือนแบบว่าตรงข้างหน้านี้มันยังไม่ค่อยเข้าที่ก็เลย เบอร์2ไปก่อนก็ได้เพื่อน เพราะว่าต่างคนต่างเหนื่อยแล้วเมื่อวานขับรถปาล์มขับรถแล้วก็เพลินก็ ซักผงซักผ้าอะไรเงี้ย นั่นแหละ วันนี้ก็เปิดวันมาประชุมไปเรียบร้อยแล้วก็ ทำอะไรวะอ๋อทำทัก ตอนนี้อาจจะพักดูสัปดาห์แป๊บนึง แล้วก็ไอ้เรื่องที่ตรวจสุขภาพอ่ะกูไม่กล้ากินเลย <laughs> เมื่อวานกูแบบเพื่อนจะสั่งนู่นสั่งนี้จะดีหรอ อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวกูคงค่อยๆปรับไปนะ ไม่รู้ยังไงดีแต่ว่าก็ตามนั้นแหละ เหี้ยหน้ามันกลมตัวก็กลมมันกลมไปหมดเลย <laughs> โอเค กำลังลงไปเอาปลาเผา เพิ่นส่งปลาเผาให้ ไม่ใช่ส่งสั่งปลาเผาให้ นั่นแหละไม่ได้ทำงานทั้งวันไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งแต่ตื่นเช้ามาประชุมใช่ป่ะแล้วกูอัดคลิปแรกคลิปเดียวนั่นแหละ แล้วก็ทำงานยิงยาวจมไปเลยเอามีหลับตอนกลางวันนิดนึงกูแบบ ง่วงอ่ะง่วงเลย วันนี้คงไม่ได้กลับกรุงเทพแล้วก็คงอยู่นี่อยากอยู่กับเพื่อนต่อแล้วก็อยากทำงานให้มันเสร็จด้วยเคลียร์งานให้มันเรียบร้อย แล้วก็ ที่ ทุกคนแบบ ที่ไม่ใช่ทุกคนดิที่กูบอกว่ากูกังวลเรื่องไอ้ น้ำหนักอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะการกินปลาเผาก็นั่นแหละเหมือนก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปให้มันคลีนนิดหน่อย โอเคไปเยอะปลาเผาเดี๋ยวมากินปลาเผากัน โอเคปลาเผา นี่แล้วก็มันก็มีผักเว้ยเวลาแบบเราสั่งปลาเผามันจะชอบมีผักพวกนี้ใช่ไหม เนี่ย ชอบมีผักพวกเนี้ย เนี่ยเฮ้ยมันมีรากด้วยว่ะนี่เดี๋ยวลองปลูกห้องเพลินดิ ว่ามันรอดไหมเดี๋ยวลองดู นี่น่ารัก ลองเอาใส่ขวดเด็ดยงเด็ดยอดเลยไปแต่ว่ากินเท่าที่กินก่อนโอเค พวกมึงคาดหวังว่ากูจะป้อนพวกมึงใช่ไหมมือมันจะเลอะดิป้อนปลาเผาอะ เอาเป็นว่ามึงดูเมื่อกี้แล้วก็จินตนาการว่ามึงกินแล้วกันนะ แล้วก็นี่กูจะให้ดูวิวที่กูแบบ นั่งกินข้าว มันคือ มันจะดีก็ดีนะมันก็จะดีไม่ดีก็ไม่ดียังไงอธิบายว่าไงดีวะพูดดูสับสนก็คือ วิวเป็นวิวภูเขาโรงงานอะไรเงี้ย แล้ว ใจหนึ่งคือมันก็เห็นแบบถนนหนทางมันก็สวยดีนะแต่แบบอีกใจหนึ่งก็แบบเฮียมันก็ปล่อยควันออกมา มันก็เป็นมลพิษอะ แต่กูก็อยู่ใกล้เหลือเกิน อ่ะนี่ไปนั่งดูวิวกันพวกมึง อ่ะนั่นแหละอย่างที่เห็น กินปลาเผาเสร็จแล้วแล้วก็ลองปักชำดู ว่าที่ห้องเพลินจะเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าน่าจะได้ผลเหมือนกันแหละก็คือได้รากออกมาแล้วเดี๋ยวมันมีดินของเพลินอยู่ ทีนี้หน่อยๆก็อาจจะเอาไปปัก หรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เห็นมันมีผักชีด้วยนี่ ผักชีก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจจะปลูกแต่ว่าก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนปักชำกัน โอเค เดี๋ยวไปทำงานต่อ เมื่อกี้เห็นเพลินพิมพ์มาเหมือนชวนไปเที่ยวเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะโอเคทำงานก่อน
วันนี้เขาไม่อยากถ่าย เขาไม่ถ่ายได้ไหมเขาไม่อยากถ่ายได้ไหมเขาว่าเขาไม่ไหวแล้วไม่อยากถ่ายได้ไหม ไม่อยากถ่ายได้ไหม ไม่ไหว เขาไม่อยากถ่ายได้ไหม จับไข่ได้ไหม ได้ใช่ไหม
โดนลวนลามอีกแล้ว
นี่ใช่ไหม
ทำอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ทำอะไร ยิ้มมีความสุข ไอ้บ้าเอ้ยสวัสดีครับตอนเที่ยงคืน11 นาทีครับ ยังไม่ได้ตัดคลิปเลยครับ นอนอยู่กับเพลินครับ แล้วก็ผัดกันหลับไปด้วยครับ แล้วก็ทำงานครับ แล้วก็ดาวน์โหลด กูกำลังดาวน์โหลดนี่อยู่อะไรวะOS ของ Mac พี่นิวคือพี่นิวเขาลงมอนเทเล่มาให้แหละแล้วกูก็เสือกไปซนแบบล้าง เขาเรียกว่าอะไรล้างฮาร์ดดิสก์ไปเลยอะ แล้วก็กูก็เลยต้องแบบมาไล่อัปเกรดใหม่ แล้วทีนี้ใช้เน็ตโทรศัพท์มันก็แบบอืดๆอะ โหลดช้า แต่ลงโยซิบิเต้ได้แล้ว แล้วก็มี fun fact เกี่ยวกับโยซิมิเต้ที่เพิร์ดเคยบอกว่าอะไรนะ มันเป็นที่แต่งงานปะของสตีฟจ็อบส์
แต่ถ้าผิดก็ให้แก้มานะ
เออถ้าผิดไม่มีใครแก้หรอกมั้ง
ไม่แก้
เราดูเพิร์ดดูจากช่องไหนมานะฟาโรสปะพี่ฟาโรสปะใช่
ใช่
นั่นแหละ หัวกลมดีปะเพิร์ดเขาหัวกลมไหม <laughs> โอ้ยผมมันปิดตาไปหมดเลย
หน้าม้ามันไม่เรียบอ่ะ
เอามามันแทงตาไปหมดเลย
หน้าม้ามันแหวกอ่ะ
อันนี้คือฝีมือเพื่อนนะเพื่อนเป็นคนตัดภาคภูมิใจกับผลงานครั้งนี้ไหมทำไมอะทำไมถึงไม่ชอบอะ
อยากตัดหัว
โอ้โห
อยากทองคอมันความรุนแรง
วิดีโอนี้มีความรุนแรงนะครับ <laughs> ไม่ได้พักผ่อนเดี๋ยวจะตัดคลิปแล้ว
หรือให้เขารีวิวไปเรื่อยไปเปื่อยอีกอะ
ได้ดิ ได้ดิ มา อ่ะ
รีวิวนี่คือมือเพิร์นมือเพิร์นมี5 นิ้ว
ไปเรื่อยไปเปื่อยเอาคอนเทนต์หน่อยนะ อ่ะ5 นิ้วแล้วมีอะไร
<laughs> เริ่มต้นที่นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
นิ้วชี้
นิ้วชี้
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
นิ้วนาง
นิ้วนาง
นิ้วก้อย
ว้าว
มีกันหรือเปล่า
<laughs> แล้วมันใช้งานยังไง ใช้งานยังไง
ก็ใช้งานแบบแล้วแต่ว่าเราจะจับคู่มันยังไงหรือจับกลุ่มมันยังไงด้วยกัน
อ๋อ
เช่นวันนี้เราอาจจะถ้าเราจิบของเล็กๆก็อาจจะจับคู่นี้ก็จับแบบนี้
อืม อืม
จับแค่2 นิ้วหรืออยากจับแน่นหน่อยแล้วก็รวมกลุ่มเลย5 นิ้วนี่ใช่แบบ
แต่นี่นิ้วโป้งจับอยู่ด้วยปะ
จับนี่ไงเป็นกำนี้ไงถ้าไม่มีนิ้วโป้งจะกำยังไงนะเอานิ้วมาลองดิ
อ๋อกำ แล้ว ข้อดีของไอเนี่ย ข้อดีของมือนี่คือยังไง
ข้อดีของมือเนี้ยมือเนี้ยคือมืออะไรมือขวามือขวาเพิ่นจะใช้แบบจับปากกาเขียนหนังสือนู่นนี่นั่น
อ๋อเขียนหนังสือได้ด้วย
ใช่แต่ถ้ามือซ้ายมือซ้ายใช้ล้างก้นถูกไหม
อ๋อ
มือขวาจับสายยางอย่างนี้มือซ้ายใช้ล้างก้น
<laughs> แล้วข้อสังเกตแบบว่าข้อเสียของมืออะไรเงี้ย
ข้อเสียของมือก็คือบางทีเพลินก็ไม่รู้ว่าเพลินจะเอามือไว้ตรงไหนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็เสียได้เหมือนกันแต่ก็เคยคิดเหมือนกันว่า <laughs> โอ้ยฟันเขามีช็อกโกแลตติดเหรอ
มี
โอ้ไม่ดีเลยไม่น่ารักเลย
<laughs>
เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าเคยคิดจะตัดมือทิ้งเพราะว่าขี้เกียจตัดเล็บ
แล้วไงต่อ
แล้วก็คิดว่ามันไม่คุ้มจริงนะเพิร์นขี้เกียจตัดเล็บจนขนาดเพิร์นถามตัวเองว่าถ้าเพิร์นไม่อยากตัดเล็บเพิร์นก็ต้องตัดมือใช่ไหมก็ใช่เพิร์นต้องตัดมือเพิร์นไม่อยากตัดเล็บแต่เพิร์นไม่อยากตัดมือทิ้งเพราะมันยังมีประโยชน์มากกว่าโทษมัน
อ๋อ
เพิร์นก็เลยต้องทนทุกข์ไปกับการตัดเล็บ
แต่เนี่ยไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะวางมือยังไงละ
ใช่ก็เลยเอาไว้อย่างอีโก้
<laughs> เนี่ยไว้อย่างงี้ก็ไม่โอเคมันก็แบบเมื่อยๆเปื่อย
อืมแต่ถ้าใครมีที่แบบวิธีวางมืออะไรแนะนำอ่ะ ก็บอกได้เพราะว่า
<laughs> มันยังจะต้องแนะนำกับคนอย่างคุณอีกอะ
บางทีมันก็ไม่รู้ว่ามันต้องเอามือไว้ตรงไหนไปเรื่อย มันก็ลำบากเหมือนกันหรือว่าเวลาโพสท่าถ่ายรูปเนี้ยก็บางทีรู้สึกว่าอยากเอามือไปทิ้งอะว่าไม่รู้ว่าต้อง
ลำบากใจเหรอลำบากใจ
เอาต้องทำยังไงเหรอ
อืมอ๋อ
แบบนั้นอะ
คืออยู่ๆก็อยากจะรีวิวมือขึ้นมา
อืม เผื่อใครที่ไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไงก็จะได้รู้ด้วยอะ
<laughs> มันใช้ทำอะไรได้อีก
อืม ใช้ทำหลายคน
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ
โอ๊ย อันนี้มันวิธีการใช้มือแบบไม่อ่านแมนนวลใช่ไหม
<laughs>
ปาไม่อ่านแมนนวลใช่ไหม
อย่างงี้เหรออย่างงี้ อย่างงี้
โอ๊ย
ไปแล้ว บ๊ายบาย
มันไม่อ่านแมนนวลใช่ไหมไม่
ปิดกล้องเลย